So uh, in these fifty-five years, uh, our watch industry have changed a lot, uh, dramatically changed. But uh, one thing it won't change it is our like a core value. Uh, we are not changing it. Only two core values are here. Mechanical for youngsters. Very simple for five. So uh, we are living in a digital era. Uh, we cannot without uh, living without uh, digital equipment. But for youngsters, I would like to recommend sometimes it's good to unplug your watch and uh, enjoy the mechanical beating and relax. And uh, last but not least, I would like to thank you very much for the Mall Group and newest shopping destination. Thank you very much and congratulations for opening of EmSphere. Thank you very much. ขอบคุณครับ
改めてよろしくお願いします。えーと、私の名前は松江淳平と申します。えー、にせんじゅうさんねんからセイコーウォッチに入ってまして、えー、そこから、えー、ごねんご、えー、にせんじゅうはちねんから、えー、Seiko 5 Sports の、えー、デザインと、あの、デザインリーダーを務めています。
ชื่อมัตสึเอะชุนเปนะครับก็ได้เข้าเซโก้ปี
อ่า
สองพันสิบสาม นะครับ
อ่า
ก็ได้ดูเป็นอ่า product ที่เป็นของวัยรุ่นเป็นหลักนะครับ
อ๋อ
แล้วก็พอมาปี สองพันสิบแปด เนี่ยก็ได้เข้าทีมของ Seiko ไฟว์ Sport ก็เป็น design leader เลยนะครับ
อ๋อ โอ้โอเคครับ
จริงๆแล้ว street fashion ผมจะหลีกเลี่ยงคำวิจารณ์ผมรู้สึกว่าแต่ละคนเขาก็หล่อของเขาเขาก็ดูดีของเขาอะไรเงี้ยผมถึงชอบชอบทำสื่อว่าผมถ่ายทุกคนแหละที่ผมรู้สึกว่าผมให้เกียรติกับการที่แบบไม่ได้แบบออกจากบ้านมาเลยอ่ะมันต้องผ่านการเปลี่ยนมันต้องผ่านการแบบ mix and match ของเขามาแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าผมว่าจริงๆมันคือห้องทดลองขนาดใหญ่เลยผมว่าแล้วแล้วใน street fashion มันพร้อมจะเป็น เป็นเขาเรียกอะไร มันพร้อมจะกลายเป็น item พร้อมจะกลายเป็นสไตล์อะไรที่มันเจ๋งๆในวันหนึ่งได้
จริงถ้า street ในความหมายพี่มันคือความฟิวชั่นว่ะมันคือความที่มันไม่มีผิดไม่มีถูกอ่ะ
มัน
อ่า
มันมันดูสนุกกว่าแล้วก็คุณอาจจะไม่ใช่ใส่แบรนด์ทั้งตัวแล้วแม่งดูดีก็ได้นะคือบางอย่างมันขึ้นอยู่กับ
อ่า
attitude ของคนที่ใส่ด้วยอ่ะ
มันเป็น attitude ใช่ใช่
ใช่มันเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ความเป็น street ที่มันแสดงออกมามันคือตัวตนของแต่ละคนที่มีมุมมองหรือ attitude ต่อสังคมหรือวัฒนธรรมย่อยของเขาเนี่ยในตอนนั้น
ต้องบอกว่าใช้พลังวัยหนุ่มวัยสาวอย่างยั้งคิด
อ่าเดี๋ยวเต็มที่เกินไป
ยังยังยังมีพื้นฐาน
ฮะ
ดูอย่าง Seiko นะครับ ยังย้อนกลับไปเอายุคเก่ามาแล้วใช้เทคโนโลยีรุ่นใหม่
มา
พัฒนา มันแปลว่าคนรุ่นใหม่มีความสดใหม่ทั้งสมองทั้งกำลังกาย ลองมองไปที่พื้นฐานแล้วย้อนกลับเอามาพัฒนา